ทุกคนรู้ไหมครับว่า หก เทรนด์ธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ สองพันยี่สิบสาม มีอะไรบ้าง มาดูกัน เทรนด์ที่ หนึ่ง ธุรกิจสุขภาพและความงาม เชื่อไหมครับว่าหลังจากช่วงโควิดมาต่างคนต่างอยู่บ้านกันใช่ไหมครับ แต่เรื่องการดูแลผิวพรรณหน้าตาต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เราพลาดไม่ได้จริงๆครับ แต่หลังจากที่ปลดล็อกโควิดมาแล้ว สิ่งหนึ่งครับธุรกิจที่บูมมากๆคือ ธุรกิจสปานวดต่างๆ เป็นสิ่งที่พลาดไม่ได้จริงๆครับเทรนด์ที่สอง ธุรกิจอาหารที่เป็นประโยชน์ อย่างเช่น ธุรกิจอาหารคลีน อาหารมังสวิรัติ หรือจะเป็นเครื่องปรุงที่มีโซเดียมต่ำ เห็นไหมครับว่าคนเรารักสุขภาพมากยิ่งขึ้น เทรนด์ที่สาม ธุรกิจค้าปลีกออฟไลน์และออนไลน์ และหลายครั้งครับที่เราบอกว่าออนไลน์มาแรงก็จริงครับ แต่จะมีบางสินค้าครับที่เรานั้นไม่ตัดสินใจซื้อทันที จะต้องมาดูที่หน้าร้านก่อน และค่อยกลับมาซื้อออนไลน์นั่นเองครับ เทรนด์ที่สี่ ธุรกิจนวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ช่วยประหยัดพลังงาน ธุรกิจนี้ครับทุกคนนึกออกแน่นอนคือเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าต่างๆ พลังงานรถยนต์ไฟฟ้านี่เองที่กำลังมาแรงไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ต่างๆครับ เทรนด์ที่ห้า ธุรกิจสุขภาพและคุณภาพของสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงก็เปรียบเสมือนคนในครอบครัวเรา ในปัจจุบันครับไม่ว่าจะเป็นการกินนั่งอยู่ขับถ่ายนะครับ อุปกรณ์ต่างๆครับพัฒนาขึ้นมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นของกินที่มีโซเดียมต่ำหรืออาหารการกินที่เน้นคุณภาพของสัตว์เลี้ยงของเรามากยิ่งขึ้น เทรนด์ที่หก เทรนด์สุดท้ายครับ เทรนด์ธุรกิจท่องเที่ยวความบันเทิงต่างๆ เทรนด์นี้ครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ปลดล็อกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจรถเช่าอาหารหรือว่าคาเฟ่ต่างๆกลับมาอย่างแน่นอนครับ เป็นยังไงบ้างครับ หก เทรนด์ธุรกิจที่น่าจับตามองในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกคนอย่าลืมไปปรับใช้กันดูนะครับ